หลังจากที่ถ่ายไปได้สักพัก ผู้กำกับก็สั่งพักกองเพื่อที่จะได้พักอุปกรณ์ และให้ดาราได้พักบ้าง แต่ละตัวก็จะเข้าไปพักตามจุดต่างๆที่ตัวเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นพุ่มไม้ หรือร่มไม้บริเวณริมบ่อ ส่วนเจ้ายางเขียวนี่ก็ไปพักอยู่ตรงกังหันน้ำชัยพัฒนากลางบ่อเลยทีเดียว เป็นตัวป่วนเลยทีเดียวตัวนี้ ส่วนเจ้ากระเต็นอกขาวก็เข้าร่มไม้อยู่ริมขอบบ่อ ห่างออกไปไม่ไกลนัก รอช่วงจังหวะที่จะเปิดกองและก็บินโฉบมาหากินอาหาร เจ้าขะแมวก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ ในบริเวณใกล้เคียงกัน ซึ่งตัวนี้ตอนกลางวันเขาจะไม่ค่อยออกหากิน ก็จะมีบรรดานกกินแมลงตัวเล็กๆ มาคอยดูอยู่ข้างๆบ่อ นี่ก็เป็นจับคาอีกหนึ่งดาราที่พร้อมที่จะเข้าฉากได้ทุกเมื่อ เมื่อผู้กำกับสั่งให้เปิดการแสดง เขามีโมเมนต์ที่น่ารักพอสมควรในการบินโฉบและร่อนลงอาบน้ำจับแมลง